สวัสดีครับกลับมาติดตามที่นี่ลูกทุ่งกันเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารที่จะนำมาสรุปให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะครับมีทั้งหมด5ข่าวเหมือนเดิมครับ เป็น5ข่าวที่มาแรงในรอบสัปดาห์ เริ่มต้นกันที่สำนึกรักบ้านเกิดแม่แม่นันอนันต์ร่วมกันสนับสนุน นับเป็นศิลปินที่ขยันสร้างบุญมากๆเลยนะครับสำหรับนันอนันต์อาศัยไพรพนาศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับเจ้าของเพลงพระจันทร์ไม่เต็มดวงคำตอบของชีวิตเหงาจนเงาหนีล่าสุดร่วมกับซันวงศธรฟอร์มชนพิพัฒน์และก็คุณเดือนผู้บริหารค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดเดินทางไปจังหวัดตากครับเพื่อมอบเงินรายได้จากการประมูลกระเป๋าคำตอบของชีวิตสนับสนุนโดยแม่แม่ FC ของนันอนันต์นะครับเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้นักเรียนโรงเรียนบ้านแม่อมกิและก็โรงเรียนบ้านแม่อุสุวิทยาจังหวัดตากบ้านเกิดของนันอนันต์นั่นเองครับโดยทั้งสองโรงเรียนนั้นก็เป็นโรงเรียนที่นันอนันต์เนี่ยเคยเรียนสมัยชั้นประถมศึกษาและก็มัธยมศึกษานั่นเองครับ ยังไงก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ไรอัลกาจบัณฑิตดังข้ามช่อง คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในช่วงเวลานี้ต้องยกให้เขาคนนี้เลยนะครับและไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับศิลปินเจ้าของฉายาลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดเจ้าของเพลงรักเก่าข้างกองฟางฉันรักเพลงลูกทุ่ง ที่ล่าสุดด้านคุณเดือนผู้บริหารค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับทำหน้าที่ดูแลศิลปินในสังกัดก็ได้เผยภาพขณะที่ไรอัลเนี่ยได้ถ่ายรายการ Today Show ซึ่งรายการดังกล่าวออกอากาศทางช่อง 3 HD กดหมายเลข 33 ดำเนินรายการโดยไตรภพลิมประพัฒน์พิธีกรชื่อดังนะครับโดย Facebook ของคุณเดือนได้โพสต์ภาพไรอันระบุข้อความไว้นะครับว่า Today Show 4 กันยายนขอบคุณคุณทรายมาดามฟินและอาต่อยมากๆนะคะ #ยุ้งข้าวเรคคอร์ด #ไรอัลกาจบัณฑิต #มาดามฟินซึ่งคาดว่าเทปของไรอันนั้นนะครับก็จะออกอากาศในวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน 2565 เวลา 15 น.ถึง 16 น.แม่แม่แฟนคลับก็สามารถติดตามรับชมได้เลยนะครับทางหน้าจอทีวีช่อง 3 HD กดหมายเลข 33 ครับ ที่สุดของความอ่อนน้อมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของรายการไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคครับที่มีแชมป์ครองตำแหน่งอย่างยาวนานถึง200สมัยนับเป็นปรากฏการณ์ที่คนไทยทั้งประเทศต่างพากันลุ้นและก็เชียร์ชื่นชมชื่นชอบสำหรับแชมป์ขวัญใจมหาชนอย่างไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินจากเด็กหนุ่มธรรมดาวัย19ปีนะครับที่รักเสียงเพลงและก็การร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจบวกกับพรสวรรค์ที่มีในตัวด้วยก้าวมาเป็นแชมป์จนถูกยกให้เป็นลูกชายแห่งชาติประจำรายการเลยนะครับ จากนักร้องที่แข่งขันฝ่าด่านผู้ท้าชิงมามากมายนะครับจนคว้าเงินรางวัลที่สะสมไปปลดหนี้ให้กับครอบครัวได้สำเร็จแถมได้เป็นศิลปินน้องใหม่ค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดมีผลงานเพลงออกมาให้ได้ฟังกันถึง2เพลงแล้วนะครับกับรักเก่าข้างกองฟางและก็เพลงฉันรักเพลงลูกทุ่ง อีกทั้งยังออกรายการวาไรตี้เกมโชว์ต่างๆมากมาย และล่าสุดวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายนนะครับก็เตรียมออกรายการ Today Show ทางช่อง 3 HD กฎหมายเลข 33 นะครับเรียกว่าดังข้ามช่องเลยนะครับและนอกเหนือสิ่งอื่นใดนะครับไรอัลกาจบัณฑิตเนี่ยยังมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่รักของแม่ๆที่ได้พบเห็นกันนะครับและก็สร้างความภาคภูมิใจความประทับใจให้ใครหลายคนที่ชื่นชอบเรียกว่าไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆโดยวันก่อนเพจรายการไมค์หมดหนี้เผยภาพไรอัลกาจบัณฑิตนะครับโอบกอดแม่ผู้ให้อย่างสุนารีราชสีมาพร้อมกับข้อความระบุนะครับว่ารักแม่ครับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการนะครับจนทำให้สุนารีถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวทันทีนะครับแล้วก็ระบุว่าหล่อได้แม่สุนเรียกว่าน่ารักทั้งแม่ทั้งลูกจริงๆครับ ไอดอลอีกคนของไรอัลเป็นศิลปินตำแหน่งลูกชายแห่งชาติที่แท้ทรูสำหรับไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับที่ไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหนแม่ๆก็ติดตามความเคลื่อนไหว อยู่ตลอดเวลาเลยไม่ให้คลาดสายตากันเลยทีเดียวครับและสำหรับเพลงรักเก่าข้างกองฟางที่ปล่อยออกมาเป็นเพลงแรกในชีวิตตอนนี้นะครับก็มาแรงไม่ตกจริงๆอีกทั้งยังมีเพลงใหม่กับเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งที่ยอดวิวไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเพราะหลังปล่อยออกมาภายใน2สัปดาห์นะครับเพลงดังกล่าวก็ทะยานก็ทะลุ 1,500,000 วิวอย่างรวดเร็วล่าสุดไรอัลกาจบัณฑิตนะครับได้มีโอกาสเจอคุณปัญญานิรันดร์กุลเลยขอแชร์ภาพคู่สักหน่อยหนึ่งนะครับพร้อมข้อความลง Facebook ระบุว่าวันนี้เอารูปคู่ไอดอลของผมอีกคนมาฝากครับ #ไรอัลกาจบัณฑิตหลังจากนั้นก็มีแม่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากครับและข่าวสุดท้ายนะครับ ไปกันที่เจนภพจบกระบวนวันนักจัดรายการวิทยุชื่อดังและก็นักแต่งเพลงชื่อดังเนี่ยนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหว ถึงเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งและก็ชื่นชมไรอัลกาจบัณฑิตครับเจนภพจบกระบวนวันนะครับนักจัดรายการวิทยุชื่อดังและก็เป็นนักแต่งเพลงชื่อดังด้วยเป็นนักจดหมายเหตุเป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์เพลงลูกทุ่งสถานีวิทยุเสียงศิลปิน 100.25 เมกะเฮิรตซ์และสถาบันวิชาไทยปูชนียบุคคลเกียรติยศทางด้านเพลงลูกทุ่งและวงการสื่อสารมวลชนถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในการรื้อฟื้นและก็บุกเบิกเพลงไทยลูกทุ่งในวิทยุให้กลับมานิยมอีกครั้งหนึ่งในยุค GMM Grammy กำลังได้รับความนิยมสูงสุดในปีพ.ศ. 2529 ถึง 2530 ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งของไรอัลกาจบัณฑิตทันทีนะครับหลังปล่อยออกมาให้ฟังกันได้ไม่นานโดยเจนภพจบกระบวนวันนะครับได้โพสต์ข้อความผ่านแฟนเพจเจนภพจบกระบวนวัน มีใจความว่าช่วงโหมโรงวันนี้ผมจะเปิดเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งของไรอัลกาจบัณฑิตต้องยอมรับนะครับว่าการที่นักแต่งเพลงและก็นักจัดรายการวิทยุอาวุโสแบบนี้เนี่ยพูดถึงเพลงแบบนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับแต่ก็หลายๆคนนะครับพอทราบข่าวก็ไปเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันว่า ควรจะแต่งเพลงให้ไรอัลสักเพลงไหมยังไงก็ฝากถึงคุณเจนภพจบกระบวนวันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ